มันดุจังเลยตัวเนี้ย มึงจะโดดทำไมเดี๋ยวลูกค้าพ่อมึงหายหมดหรอก อยากมานะแต่กลัวชิมหายเลยแกว่งเนี้ย สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวระยองกันนะคะ ปีหน้าทุเรียนจะเยอะมากเลยนะคะเรามาซื้อทุเรียนกินกันได้ใครจะจองเริ่มจองกันได้ละ ปีหน้านี้เจ๊เล้งจะปล่อยทุเรียนให้ออกเยอะปีที่แล้วไม่ให้ออกเยอะเพราะความที่น้ำมันท่วม ก็เลยไม่ให้ทุเรียนออกเยอะ กลัวทุเรียนตาย ปีนี้ให้ทุเรียนเยอะนี่กำลังพาสมัครพรรคพวกที่วันจัดงานเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย แสดงโดยสองคนนี้ค่ะเอาลุกขึ้นมายืนหน่อย เนี่ยค่ะสองคนนี้นี่ลูกหนุ่มนี่ไอ้ลูกอ้นสองคนนี้เป็นแม่งานจัดงานจัดงานจนเจ้าอ้นมันเดินขากระเพกกระเพก เจ๊เล้งก็เลยจับมันมาเดี๋ยวมาดึงเดี๋ยวจะพามาดึงนะคะที่แกลงเนี่ยค่ะหมอไพโรจน์ แบบบ้านๆเจ๊เล้งนวดไหมก็นวดนะคะเจ๊เล้งเป็นคนชอบนวดเมื่อวานก็เรียกหมอมานวดหมอนิเวศหมอนิเวศก็เป็นอาจารย์อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขเจ๊เล้งก็เรียกมานวดนวดแบบ เขาเรียกนวดแบบคลายเส้นเมื่อวานเขาจะกดเวลาปวดเอวปวดหลังจำไว้นะคะหน้าท้องมันตึงส่วนหนึ่ง มีหมอนวดที่เจ๊เล้งแนะนำมันจะมีนะคะชื่อหมอนวดแดงก็เก่งหมอนวดแดงจะนวดอยู่ในทอหลังโรงพยาบาลภูมิพลชั่วโมงละสองร้อยเออแต่หมอนิเวศเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขที่เวลาพวกหมอนวดเนี่ยนะคะเอ่อจะไป บินไปต่างประเทศเนี่ยจะต้องพวกนี้จะเป็นคนสอนนวดแล้วออกประกาศนียบัตรให้ก็มานวดจะเลี้ยงมานวดคลายกล้ามเนื้อโอ้โหเขากดท้องดีมากเลยไอ้หลังที่ก้มไม่ได้ก้มสบายเลยนะคะไม่ได้นวดมาห้าปีตั้งแต่เป็นโควิดนี่เขาเป็นโควิดกันเจ๊เล้งไม่เรียกใครมานวดเลยอันนี้เริ่มเรียกมานวด วันนี้พามาดึงใช้ผ้าขม้าดึง หมอคนนี้เขาไม่ได้คิดตังแพงก็อยู่ที่เราอยากให้นะคะอยากให้เท่าไหร่เขาก็ไม่ว่าเอาไม่มีตังเขาก็ไม่ได้เอานะคะก็จะเป็นแบบนั้นเขาใช้ดึงไอ้เอ็นที่เราขดขดเดี๋ยวเขาจะดึงกระจายเดี๋ยวดูเจ๊เล้งดึงเจ๊เล้งก็ดึงค่ะ <laughs> เจ๊เล้งชอบนะคะจะถึงแล้วนี่ใช่ไหมกิติ
สามสิบโล
อีกสามสิบเลยเหรอ
ครับ
เอาคุณก็จะถึงแล้ว เนี่ยค่ะถึงแล้วหาบ้านคนนวด อ๋อมีคนอยู่ โอ้ยนี่คนเยอะเลยสวัสดีค่ะวันนี้คนเยอะเลย ฮะ วันนี้เหยื่อเยอะเลยเหรอ พามานวด มันดุจังเลยตัวเนี้ย มึงจะดุทำไมเดี๋ยวลูกค้าพ่อมึงหายหมดหรอก เฮ้ยมึงดุอย่างเงี้ย
ที่มาไม่เห็นเห่าเลย
เห่าไม่เลิกเลย มีอาการอะไรบอกไปเลยนะเจ็บน้อยๆก็บอกเจ็บเยอะๆ เขาจะได้ดึงให้หาย จะไปเสือกบอกถามเจ็บไหมไม่เจ็บไม่เจ็บ พาเหยื่อมาแล้วหมอ เนี่ยค่ะดูเขาเนี่ยนะคะหมอเนี่ยที่เป็นธรรมชาติแบบเนี้ยพาเดินเข้าไปดูข้างในหน่อย เนี่ยค่ะ แอบดูหน่อยนะ เอาดูตัวไม่เห็นไม่เห็นหน้าไม่ต้องอายก็จะมีไอ้ตรงนั้นเขาจะประคบร้อนนะคะ ประคบด้วยน้ำมัน
ดึงด้วยได้ไหม
ที่ให้ไปเปลี่ยนเสื้อใช่ไหมคะ
ดึงด้วยได้ไหม
ได้ทำเลยทุกคน เหมือนกันเนี่ย
นี่นี่ถ้าผมว่าเอาคุณน้ามาครั้งแรกเหมือนกัน
ดึงแล้วยังคะคุณดึงแล้วยัง
ค่ะดึงแล้วค่ะ
ดีไหมคะเป็นไง
ตอนแรก
สบาย
กลัวไหมคะ
ตอนแรกมาก็กลัวพอตอนนี้
สบายดี
กลัวไหม
พอออกมาเสร็จ
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวตายเป็นตายนะ
ตายเป็นตาย
สู้ค่ะสู้
ไม่กลัวค่ะสู้ๆเลย
ไม่ตายหรอก
จ้ะ
เจ้เล้งผ่าหลังมาเปลี่ยนหมอนรองกระดูกสามสี่ห้านะคะเจ้เล้งยังดึงเลยค่ะแต่บอกเฮ้ยมึงดูหลังกูนะระวังหน่อย
คุณแม่ผมก็ผ่ามา
เหรอคะ
เนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ไหม
ห้าห้าข้อ
โอ้นี่สาม แต่พอแก่ขึ้นมามันก็จะลามถ้าไม่ออกกำลังกาย
อ๋อ ครับ
ก็จะลามขึ้นข้างบนคอต่อ
นี่เขาออก ออกไปทำกิจกรรมเรื่อยนะ
ถ้าไม่ถ้าไม่ออกกำลังกายก็จะขึ้นตรงคอต่อนะคะ
แต่ก็หมอเขาบอกหมอเขาเขาก็ระวังระวังเรื่องดึง
อืมแล้วมากันบ่อยไหมคะ
นี่ผมเพิ่งมาครั้งที่สองครับแม่เขามาบ่อย
อ๋อ แล้วรู้สึกเป็นไงมาละความรู้สึก
ผมว่าก็โอเคนะ
นะ
ถึงบอกว่ามัน
พี่ว่าอันเนี้ยมันคือดีป้าแล้วไม่ใช่พี่มันน่าจะป้าป้าว่าคือแบบเนี้ยมันไม่ต้องกินยายามันก็ไปทำลายอวัยวะอย่างอื่นในร่างกายเรา
ตอนแรกตอนแรกผมก็มามา
ไม่ค่อยเชื่อ
มาด้วยความที่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ว่า
เชื่อ
ที่บ้านอ่ะมาตั้งแต่
เชื่อให้
หมอหมอป๋องอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อืม ถ้าหมอหมอป๋องนี่ของจริงเลย
ใช่รักษาจนหายอ่ะเนี่ยล่าสุดอ่ะเอ่อพวกอาเขามาอะไรเงี้ย เขา เข่าเขา เหมือนเขาไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
มันขัดคือพอ
ดึงดึงจนจนเขาดีขึ้น
เองจะต้องดึงห้าถึงหกเที่ยว ถึงจะได้
นี่เป็นเป็นอะไร
ขาเป๋เดินเนี่ยเห็นไหม
อ๋อของผมก็เป็นนะของผมคือหมอมาจับปุ๊บอ่าฝั่งขาซ้ายมีปัญหา อะไรเงี้ยทำให้แบบ
ที่ขาเขาเป็นแบบนี้ขาเป๋ๆอย่างนี้ไปโดนอะไร
สั้นยาวไม่เท่ากัน
ใช่ใช่มันจะคล้ายๆกัน
คือไปโดนอะไร
เปล่าครับไม่ได้อะไร
มันเป็นอย่างนี้เอง
ยกยกของ
เหรอโอ้ยกของ
ตอนแรกยกของกลาง
ยกของ
เดี๋ยวอ้นขึ้นก่อนที่มึงเป็นหนัก
ใช่
กูให้มึงก่อน อันนี้นวดแค่ชอบนวด
ตั้งแต่มันช่วงแล้ว
มันเดินขาเป๋ข้างหนึ่งไอ้ไอ้ดูเองดูมันเดิน มันเดินขามันเดินเดินให้เขาดูก่อนอย่าเพิ่งขึ้น เห็นแล้วเหรอ ตัดขามันทิ้งข้างหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวกูก็ถอดเสื้อบ้างแหละ <laughs> คลายเอวไม่ต้องไม่ต้องเครียด ทำตัวเบาๆ
เขาดึงอย่างนี้เลยเหรอ
น้อง
ดังไหมเมื่อกี้มีเสียงนะ
ดังกึกกลักกึกกลัก
ได้ยินป่ะ
กึบเลยไหมพี่
เนี่ยค่ะอันนี้เมื่อก่อนเป็นเนี่ยมาดูตรงนี้ น็อตหมอไพโรจน์ หมอป๋องอันนี้คือปู่เขาอาตาเขาเสื้อเหลืองนะคะหมู่บ้านตรงนี้ทั้งหมู่บ้านเป็นของเขาหมด ลูกของหมอป๋องหมดเขาแบ่งคนละหลังเนี่ยไปถ่ายเนี่ยคนละหลังอ่ะบ้านใหญ่ตรงนี้บ้านแรกหลังนี้คือหมอป๋องเมื่อก่อนอยู่นะคะแล้วตลอดแนวนี้ของลูกเขาหมดเลยนะคะ ดูซิเบาขึ้นมา
เบาขึ้นแม่
มึงต้องมาอีก
พี่บอกให้ไปปั่นจักรยานก่อน
เออกูบอกมึงแล้วไง
ว่าจะเดินขาตรงขึ้นนะเออ
เห็นไหมดีเลย
มาไม่ได้นะเออ
ดีเลยเห็นไหม
โล่งไงเลือดเลือดไหลดี
มันหลุดไงที่ค้ำแต่ว่าเองต้องออกกำลังกายต่อปั่นจักรยานไม่งั้นจะไม่หาย
แต่จะเป็นไข้ตอนทายาครับแล้วมันเย็นๆแล้วมันร้อนๆแล้วมันเย็นๆ
ร้อนอ่ะ มันเย็น เธอเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่า
ตอนนี้เชื่อได้กิติอยู่นะคะเนี่ย
ดีเลยดีขึ้นแล้ว อุ้ยเห็นไหมลอง
ไอ้เหี้ยกิติมันใจสอ
เออ
เห็นไหม ไอ้เหี้ยปากดีแต่ใจสอ ไอ้เหี้ยไปให้หมอตูนวดมันยังก็ไปเชือดมันอ๋อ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 นิกกี้นั่นนั่งหัวเราะกิ๊ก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 
รู้ด้วยการหายใจ
อยากมานะแต่กลัวชิบหายเลย
เลิกงานห้าโมงก็เหนื่อยแล้วก็ถึงบ้านหกโมง
หกโมงก็นอนบนเตียงก็ยกขาเนี่ย
นอนอยู่บนเตียง
เนี่ย ทำให้ดู
นอนบนเตียงเออแล้วก็หลับไปด้วย
ไม่
เองก็อย่างเงี้ย เอาหมอนนอนวะ
อ่ะ
อึ๊บ แกว่งไปข้างหลังเนี่ยแกว่งสุดๆอันนี้โดนชนนี่
อืม
แกว่งเนี้ย แล้วก็ถ้าอันนี้ ถ้าอันนี้นะแล้วก็ถ้าอันนี้ แล้วก็ถ้าอันนี้
ดึงอ่ะดึงเองเขาดึงดึงเขาดึง
อย่างนี้ แล้วก็ ท่านี้
อันนี้เจ็บ
เนี่ย
เคยทำแล้วเจ็บ
ตึง ไว้ท่านี้อ่ะ แล้วต้องท่าพับเข่า
เจ็บหน้าขาปะเจ็บตรงนี้แม่เจ็บหน้าขาไหม
ก็มัน ทำชินแล้วไม่เป็น
อ๋อเขาเคยทำเจ็บอย่างเงี้ย
เป็นไงเดินดีขึ้นไหมลองเดินดู
เนี่ยค่ะ แล้วก็ยกอย่างนี้
ดีดีดี
เนี่ยเนี่ยนอน
มันเบามันเบาขึ้นมันเบา
อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้
เออเนี่ยนอนอยู่บนเตียงก็กิ้งอย่างนี้
แขนก็
แม่วันธรรมดาวันไหนบอกเขาเลย
ได้กันหมดเลย
เออ
นี่อย่างนี้เห็นไหม วับ
เหมือนกันเหมือนกันเนี่ยฝีมือเขาล่ะ
เออ
เออเนี่ยจะยิ่งจับอย่างเงี้ยไม่ได้เลยล่ะเออหลุดเพราะว่ามันจะเจ็บตรงตรงตะข้อพับมันจะเจ็บ
ไม่นี่ก็ก็ไม่ได้
เหมือนกันเลย
เขาก็ได้
หายใจ แล้วก็ก้ม แรงๆแล้วก็ก้ม แรงๆก็ก้ม
ไม่ตอนแรกไม่ลงนะทำอย่างนี้
ค่อยๆ
ไม่ได้ก็ไม่ลงใช่ไหม
ทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวลงเอง
ค่อยๆ
แม่คนสุดท้ายเลยคนก่อย
ค่ะ โอเคนะคะให้ดูแล้วจะมามาเองนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่สวนทุเรียนใหม่แล้วกันสวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะ Facebook กดถูกใจก่อนแล้วกดไปตรงสามจุดนั้นเขาจะมีให้เลือกว่าให้ดังทุกครั้งเตือนทุกครั้งที่เจ้เล้งโพสต์หรือเจ้เล้งไลฟ์ YouTube Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งก็จะดังถึงพวกเราทุกครั้งอย่าลืมนะคะจะได้ดูกันทุกๆตอน